วิธีทำกล้วยทับนะครับพร้อมกับน้ำราดกะทิที่อร่อยเข้มข้นมากๆเลยครับผมโดยที่ไม่ต้องก่อไฟให้ยุ่งยากนะครับทำยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลย ใส่หัวกะทิลงไปก่อน 250 มิลลิลิตรครับตามด้วยเกลือป่น1/4ช้อนชา ใบเตยประมาณ 2 ใบครับผมเนย 1 ช้อนโต๊ะครับ น้ำตาลมะพร้าว 140 กรัม หรือประมาณ 5 ช้อนโต๊ะนะครับผมจากนั้นก็นำส่วนผสมทั้งหมดมาเคี่ยวด้วยไฟกลางนะครับผมเคี่ยวไปเรื่อยจนกว่าส่วนผสมของเราจะหนืดข้นขึ้นครับนำมาพักให้อุ่นตัวหรือว่าให้เย็นตัวครับผมกล้วยที่ใช้วันนี้นะครับใช้เป็นกล้วยน้ำว้าสุกงอมเปลือกกล้วยต้องมีสีเขียวติดมาด้วยนะครับเมื่อปอกเปลือกเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมาแบ่ง1ลูกเนี่ยให้ได้ประมาณ 3-4 ชิ้นนะครับนำเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันเลยนะครับเราจะอบเป็นเวลา 15 นาทีกำลังไฟ 180 องศาครับเมื่อได้ที่แล้วก็นำออกมาได้เลยครับต่อมาก็กลับด้านส่วนที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาข้างบนนะครับก็จะนำไปอบต่อเป็นเวลา 5 นาทีครับต่อมาเราก็จะมาทับกล้วยกันนะครับผมพี่บิ๊กจะใช้ตะหลิวไม้นะครับกดลงไปแบบนี้ให้กล้วยเราเป็นแบนนะครับผมให้ได้ประมาณนี้นะครับจากนั้นก็กดให้ครบเลยจัดใส่จานนะครับจากนั้นก็ราดน้ำกะทิที่เราทำไว้ลงไปเลยพี่บิ๊กบอกเลยนะครับว่าขั้นตอนนี้หอมมากๆเลยครับหอมทั้งกล้วยแล้วก็หอมทั้งน้ำราดกะทินะครับก็จะได้แล้วนะครับกล้วยทับน้ำราดกะทิของเราครับผมถ้าเกิดว่าชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพี่บิ๊กด้วยนะครับอยากให้พี่บิ๊กทำเมนูอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมไปแล้วนะครับ